พี่ฝนอย่าเปิดเต็มที่ดิ
เออ
เดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาในรถ
เฮ้ย
หันหน้าหนี เฮ้ยมัน
หันหน้าเนียเลย
น่ารักกว่าเวลามันกิน
มีนมด้วยไปตองแสดงว่าเป็นตัวเมียแน่เลย
เวลามันรับจากมือมันก็รับเลยนะ
เออก็รับเฉยๆนี่มันไม่ได้แย่งนี่
เออ
มันก็รู้อยู่แล้วต้องให้กู อ๋อตัวผู้มีไข่ด้วย
ทุเรศว่ะดูเหมือนจังวะ
ไปตองมันแกะเปลือกออกอ่ะ
ดูไอ้ตัวนี้มันจะมาแย่ง อย่าเปิดประตูนะมันกระโดดเข้ามาเลยนะน่ะ
อุ้ยมีนม นมห้อยเชียว มานั่งมอง <laughs> ไปสงสารกูไหม
ดูดูถุงโดนัท
เดี๋ยวมันแยกกินแล้ว
ไม่มันดูถุงโดนัทป้ายนี่เนี่ยดูดูมันดูถุงโดนัทมันอยากกินโดนัทวิเอาตีน ตีนเกาไม่มารยาทเลยลิงตัวเนี้ย
ไปตองถามที่อร่อยไหม
อร่อยไหม
อืม
อร่อย
เอาทำไมมันไม่กินเปลือกอ่ะ ไม่น่าเลยไม่ฉลาด รู้ไหมว่า คุณค่าอาหารเนี่ยมันอยู่ในอยู่ที่เปลือกนะ คุณค่าของแอปเปิลเนี่ย ดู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 ไอตัวนี้มันจะมาแย่ง
ดูดิเศษเปลือกก็ไม่กินด้วยนะ
ไอ้นี้มาเก็บกินเศษเปลือกดูพี่ฝน อีนี้มา
อุ้ย
กินหน่อยเดียว
มันไม่กินเปลือกอ่ะ
ไม่ล้างอ่ะมันรู้ไง
อ๋อ มันรู้ว่าไม่ล้างมันเลยไม่กิน
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยมันหางยาว